สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ สำหรับตัวเครื่อง จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ที่มีอาการ คอยล์ไฟ เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานเนี่ยมันมีอาการยังไง อาการที่ผมเคยเจอนะ อาการแรกนะครับ ไฟ มันจะไม่มาหัวเทียนเลย ถึงแม้ว่าเราถอดปลั๊กหัวเทียนออก แล้วเอาไปสายเนี่ยไปจี้กับโครงเนี่ยดึงสตาร์ทไม่มีไฟ อันนี้คืออาการแรก อาการที่สองนะครับ ใช้ เวลาเราสตาร์ทใช้งานเนี่ยเครื่องมันจะพุบพุบพับๆนะครับ เสียงเสียงเครื่องเนี่ยมันจะไม่นิ่ม มันจะไม่นิ่มแล้วก็เสียงเครื่องมันไม่นิ่งนะ มันจะมีอาการพุบพุบพับพับ บางทีเกิดการแลบของไฟได้นะ เกิดการแลบของไฟออกท่อไอเสียเลยนั่นเพื่อนนะ เกิดการแลบของไฟออกท่อไอเสียเลย นะ แล้วก็ ท่อไอเสียเนี่ยจะแดงนะ อันนี้คือ อีกหนึ่งอาการเลยสำหรับอาการคอยล์ไฟ เสื่อมสภาพและอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราใช้งานเนี่ยตอนเครื่องเย็นมันมันไม่เป็นอะไรนิ่งกิ๊บแต่พอใช้ไปจนเครื่องร้อนเนี่ยปั๊บเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยจะมีอาการปุบปุบปับปับนะครับ เครื่องไม่นิ่งนะฮะเสียงเครื่องปุบปุบปับปับปุบปุบปับปับปุบปุบปับปับปุบปับปุบปับแสดงอาการเลย นะพอสักพักหนึ่ง เครื่องจะดับนะครับแล้วทีเนี้ย สตาร์ทไม่ติดนะต้องรอให้เครื่องเย็นก่อนมันถึงจะสตาร์ทติด นี่คืออีกหนึ่งอาการที่ทำให้ เอ้ยไม่ใช่ที่ คอยล์ไฟเสื่อมนะ อ่า และอีกอาการเลยเหมือนกับเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะที่เจอนะ เวลาเราดึงปั๊บเนี่ย ดึงสตาร์ทเนี่ยตัวเครื่องมันจะดีดกลับอย่างแรงเลยเพื่อนนะเอออาการนี้ มันจะคล้ายๆกับเครื่องอที่เจอนะสองจังหวะนั้นเพื่อนนะเครื่องสองจังหวะเนี่ยถ้าหากคอยล์ไฟมันเสื่อมสภาพเนี่ยเวลาเราดึงสตาร์ทปั๊บเนี่ย ตัวเครื่องมันจะดีดกลับอย่างแรงเลย อาการนี้นะครับมันจะเป็นเฉพาะตอนที่เราจะใช้งานใส่หัวเทียนครบทุกอย่างแต่พอเราถอดหัวเทียนออกเนี่ยเราก็สามารถดึงได้ปกตินะ เพราะว่ามันไม่มี กำลังอัดไงมันก็ดึงได้ดึงได้แต่พอเราใส่หัวเทียนเข้าไปแล้วก็ใส่ปลั๊กหัวเทียนเข้าไป ปุ๊บเนี่ย เครื่องดีดกลับ มันเป็นอารมณ์แบบว่ามันจุดระเบิดผิดจังหวะนั้นเพื่อนนะ ก็ทำให้เครื่องมันดีดกลับนั้นเพื่อนนะ มีประมาณนี้ หลักๆที่เจอบ่อยๆนะ